ท่ามกลางโลกที่หมุนไปด้วยความเร่งรีบ มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในประเทศเนเธอร์แลนด์ ที่ดูเหมือนจะหลุดออกมาจากหน้าหนังสือนิทาน หมู่บ้านที่ไร้เสียงรถยนต์ ไม่มีถนนคอนกรีต และผู้คนเดินทางกันด้วยเรือ หมู่บ้านนี้มีชื่อว่า Giethoorn หรือที่บางคนขนานนามว่าเวนิสน้อยแห่งเนเธอร์แลนด์ กีธูร์นตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศเนเธอร์แลนด์ในจังหวัดโอเฟอร์ไลเซนห่างจากอัมสเตอร์ดัมราว 120 กิโลเมตร แม้จะดูเงียบสงบและแสนเรียบง่าย แต่ที่นี่คือบ้านของผู้คนกว่า 2,500 ชีวิต ซึ่งใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางคลอง สะพาน และธรรมชาติ ย้อนกลับไปเกือบ 800 ปีก่อน กลุ่มผู้ลี้ภัยทางศาสนาเดินทางจากฝรั่งเศสมาหลบซ่อนในพื้นที่ชุ่มน้ำแห่งนี้ พวกเขาพบซากเขาแพะมากมายที่ถูกน้ำท่วมพัดพามา จึงตั้งชื่อหมู่บ้านว่าเกเทนทูนหรือเขาแพะ ก่อนจะเพี้ยนเสียงกลายเป็นกีธูร์น สิ่งที่ทำให้กีธูร์นแตกต่างจากที่อื่น ไม่ใช่แค่ชื่อที่มาจากแพะ แต่คือการที่หมู่บ้านนี้ไม่มีถนน ไม่มีรถยนต์ ไม่มีไฟแดง ไม่มีเสียงแตร มีเพียงคลองยาวที่คดเคี้ยว และสะพานโค้งไม้เล็กๆกว่า 170 แห่ง เชื่อมบ้านแต่ละหลังเข้าหากัน ผู้คนที่นี่ใช้เรือพายลำเล็กที่เรียกว่าพันเทอร์ เป็นพาหนะประจำบ้าน แม้แต่รถขยะก็ลอยน้ำ ในฤดูหนาว คลองจะกลายเป็นลานสเก็ตน้ำแข็ง เด็กๆและผู้ใหญ่จะสวมรองเท้าสเก็ตลื่นไถลไปตามเส้นทางที่เคยเป็นน้ำ ฤดูร้อนดอกไม้บานสะพรั่งสองฝั่งคลอง เรือไฟฟ้าแล่นเบาๆไม่มีเสียงเครื่องยนต์ มีเพียงเสียงลมและเสียงไม้พายกระทบน้ำอย่างแผ่วเบา แม้จะไม่มีถนนแต่ที่นี่ก็ไม่ได้ล้าหลังแต่อย่างใด ใต้ทางเดินไม้เล็กๆเหล่านั้น ซ่อนสิ่งที่สำคัญ นั่นคือสายไฟฟ้าแรงดันกลาง คือสายไฟฟ้าที่ใช้กับระบบไฟฟ้าที่มีแรงดันไฟฟ้าสูงกว่า 1 กิโลโวลต์ถึง 36 กิโลโวลต์ ที่ทำให้หมู่บ้านนี้มีไฟฟ้าใช้เสถียรกว่าหลายๆเมืองใหญ่ น้ำประปาที่นี่สูบตรงจากชั้นน้ำบาดาลลึกสะอาดจนเปิดก๊อกดื่มได้เลย และที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือ แม้จะไร้เสาไฟฟ้าให้เห็น แต่บ้านแทบทุกหลังก็ติดตั้งอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ เร็วพอให้คนทำงานออนไลน์เปิดสตูดิโอหรือสตรีมวิดีโอ 4K ได้อย่างสบายๆ เด็กๆที่นี่พายเรือหรือปั่นจักรยานไปโรงเรียน ที่โรงเรียนประถม OBS เดอพันเทอร์ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ขอบหมู่บ้าน โรงเรียนนี้ไม่เพียงสอนหนังสือ แต่ยังปลูกฝังแนวคิด เรื่องการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และความสำคัญของพื้นที่ชุ่มน้ำที่พวกเขาอาศัยอยู่ แม้ไม่มีโรงพยาบาลขนาดใหญ่ แต่ที่นี่มีคลินิกเดอทยัตเกอร์ ให้บริการทั้งการแพทย์ เภสัช และพยาบาล หากต้องการรักษาเฉพาะทาง ชาวบ้านจะใช้เรือและต่อรถ ใช้เวลาเพียง 15 นาที ก็ถึงโรงพยาบาลไอสลาสตีนไวที่อยู่ใกล้ๆ แล้วผู้คนที่นี่มีอาชีพอะไรล่ะ พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างไร กว่า 70% ของชาว Giethoorn ทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร คาเฟ่ เช่าเรือ หรือบ้านพักริมคลอง บางคนทำงานฝีมือ เช่น ซ่อมเรือแบบพันเทอร์ ที่ส่งต่อกันมานานกว่า 100 ปี รอบหมู่บ้านก็มีฟาร์มโคนม ผลิตชีสขายให้ร้านท้องถิ่น และในยุคไฟเบอร์ออปติก หลายคนก็เริ่มทำงานออนไลน์จากบ้านริมน้ำแห่งนี้ แต่ในความสงบก็มีความท้าทาย ในช่วงฤดูร้อนจะมีนักท่องเที่ยววันละกว่าหมื่นคน ทำให้คลองแคบๆ กลายเป็นเส้นทางติดขัด ราคาบ้านที่นี่พุ่งสูงขึ้น คนรุ่นใหม่เริ่มซื้อไม่ไหว และบางช่วงของปี หมู่บ้านแห่งนี้อาจจะเงียบเกินไปสำหรับบางคน ถึงกระนั้น Giethoorn ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความพอเพียง ความเรียบง่าย และการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง ที่นี่ไม่มีไฟแดง แต่มีท้องฟ้าสะท้อนผิวน้ำ ไม่มีรถลาวิ่งวุ่นวาย แต่มีเรือไม้ล่องตามคลองอย่างเงียบสงบ Giethoorn คือบทกวีที่ลอยอยู่เหนือน้ำคือหมู่บ้านที่ไม่มีถนนแต่มีเส้นทางชีวิตที่งดงามกว่าที่ใดๆและอาจเป็นคำถามเงียบๆที่แว่วผ่านสายลมจากยุโรปตอนเหนือ ชีวิตที่เรียบง่ายอาจเป็นวิถีที่อยู่ใกล้ตัวแต่เป็นสิ่งที่ซับซ้อนที่สุดที่มนุษย์กำลังตามหา แล้วคุณล่ะอยากมาใช้ชีวิตที่สงบและเรียบง่ายแบบนี้บ้างไหม ถ้าหากคุณชอบเรื่องราวของสถานที่ที่แปลกและน่าค้นหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องปริศนาแห่งธรรมชาติไว้เลยครับ เรามีคลิปใหม่อัปเดตทุกสัปดาห์เพื่อที่จะไม่พลาดสารคดีใหม่ๆที่จะพาคุณเดินทางผ่านธรรมชาติในมุมที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน และเราจะออกไปสำรวจพร้อมๆกันครับ